สวัสดีครับผมสวัสดีทักทายครับผมสวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็มาทำหมายตกปลาอีกนะครับผมวันนี้ ที่แม่น้ำชีนะครับผม แม่น้ำชีอันนี้ก็ที่ไร่ตัวเองนะครับผม ไร่ตัวเองนะครับผม หลังจากวันนั้นได้มา ทำไว้แล้วก็ยังไม่เสร็จวันนี้ก็มาทำต่อนะครับผม มาถางป่าต่อนะครับผม ดูครับผม สถานที่ ตกปลานะครับผมอันนี้ สถานที่ตกปลา แล้วตรงนี้ก็ผมก็บริเวณนี้ก็จะตั้งเครื่องสูบน้ำครับผม เพื่อจะทำการสูบน้ำไป รดข้าวโพดครับผมจะปลูกข้าวโพดนี่ก็ไร่ตัวเองครับผม บริเวณตรงนี้ก็ ฝั่งนู้นก็ เป็นไร่ตัวเองนะครับผม ทำการปลูกข้าวโพดด้วยแล้วก็ตกปลาด้วยครับผม นี่ก็มีต้นมะม่วงปลูกไว้ร่มรื่นนะครับผมปลูก เปนอนได้สบายครับผมรถจอดถึงที่ครับวันนี้ นี่ก็บริเวณ ที่ตกปลาครับผม แม่น้ำชีครับผม สูบลง ตกปลาด้วยนะครับผม แม่น้ำชีตรงนี้นะครับผม จะทำที่ลงให้มันดีๆหน่อยครับผมถางเสร็จครับผมนี่ ลำบากครับผมตรงนี้ เป็นกอแซงต้นอ้อครับ ลำบากหน่อยตรงนี้นะครับผมนี่ บริเวณตกปลาแม่น้ำชีก็มีกอไผ่อุปสรรคก็เยอะ พอสมควรนะครับผม ก็จะอ่อยเหยื่อบริเวณนี้นะครับผม ส่วนปลา ก็จะอาศัยอยู่บริเวณ กอไผ่ตรงนี้นะครับผม ที่ปลาที่มีก็มี เกือบทุกชนิดปลาแล้วครับผม ปลากระโห้ปลายี่สกนวลจันทร์ ปลาบึกปลาเทโพสวายนะครับผม ปลาตะโกกนะครับผมปลากระมังครับผม บริเวณตรงนี้นะครับผม ใต้กอไผ่ ตรงนี้ ก็จะเป็นวังปลาเลยนะครับผมตรงนี้ ลึกครับผมน้ำตรงนี้ลึกครับผมอันนี้ ลึก ผมก็จะ ตั้งเครื่องสูบน้ำแล้วก็ตกปลาไปด้วยครับผมเฝ้า มาคุ้มเลยครับได้สองอย่างเลยครับผมตรงนี้ ตกปลา บริเวณตกปลารอบๆครับผมแม่น้ำชีชัยภูมิครับตรงนี้ จตุรัสครับอำเภอจตุรัสครับตรงนี้ ครับผม อ่างเรียบร้อยแล้วครับผมตรงนี้ ดูครับหมาย สวยงามเลยครับตรงนี้ ตก มีปลาผุดขึ้นด้วย ปลาขึ้นนะครับผมแล้วก็จะอ่อยเหยื่อบริเวณนี้นะครับผม ให้อากาศมันอุ่นๆก่อนนะครับผมแล้วก็จะอ่อยเหยื่อครับ บริเวณตรงนี้นะครับผม อันนี้ก็ อุปสรรคก็กอไผ่ปลาชอบอยู่กอไผ่ปลาตะโกกเยอะครับปลาตะโกก ตะโกกแม่น้ำชีอร่อยครับ อร่อยกว่าแม่น้ำเจ้าพระยาครับผม ตามที่ผมไปตกแถว บางไทรแพสมาย หมายแล้วก็หมายต้นสน หมายต้นสนบ่อเสาเข็มครับแต่ก่อนสะพานบางประหันบางบัวทอง ไปหมดนะครับผม ตั้งแต่สมัยก่อนทำงานอยู่นวนครก็ไปตกนะครับผมขับมอไซค์ออกวัดโพนิ่มไปตก ลัดไปข้างหลังนะครับ ก่อนทำงานอยู่นวนครครับผมไป อันนี้ก็กลับมาอยู่บ้านครับผม มาอยู่กับลูกก็ มาทำไร่ทำสวนแล้วก็ตกปลาไปด้วยครับผมอันนี้ ขอบคุณมากครับผมที่รับชมขอบคุณมากครับ